เปิดตัวเลยนะคะซิงเกิลใหม่ของเราวันนี้ค่ะ
กลับมาคู่กันอีกครั้ง
ครับ
ครับ
นูดยังไงคะที่มาที่ไปนิดนึงเจเจ
อ่าคืออย่างต้นต้นปีเนี่ยเราได้ปล่อย ดี ดี Unexpected ไปที่เราได้ทำคู่กันอะไรเงี้ยครับผมก็แล้วพอกระแสตอบรับจากแฟนๆดี
ครับผม
แล้วก็เวลาเราทำงานด้วยกันเราก็รู้สึกถึงเคมีที่มันเข้ากันแล้วเราก็สนุกกันอะไรเงี้ยเราก็เลยได้คุยกับทางนาดาวว่าเออมันก็น่าจะแบบไปต่อกันนะ
อืมใช่ครับ
เพราะว่าทุกคนก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบเคมีของเจกับไอซ์เวลาไปโชว์หรือว่าเวลาทำเพลงด้วยกันมันก็แบบสนุก
อืม
อืมใช่
อะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ
อาไอซ์ค่ะ
คือเหมือน
รอบนี้กลับมายังไง
คือเหมือนตอนตอนแรกมันมันเริ่มมาจากว่าเป็นเป็นแค่งานงานนั้นงานเดียวใช่ไหมครับผมแต่ว่าทำไปมาแล้วรู้สึกว่ามันมันสนุกมากแล้วแล้วเออผลตอบรับทุกอย่างมันก็ดีมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยสุดท้ายเลยก็เลยกลับมาทำกันอีกอีกรอบหนึ่งดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วแล้วด้วยความที่ผมสองคนก็สนิทกันมากอยู่แล้วแล้วพอทำงานด้วยกันมันก็สนุกอะครับผมก็เลยก็ก็เลยทำอีกครับผม
คอนเซ็ปต์ของเพลงนี้นะคะนูดมายังไง
คอนเซปต์ของเพลงนี้ก็คือชื่อเพลงว่า Nude ใช่ไหมครับ Nude มันก็เหมือนแบบแปลตรงตัวว่าแบบเป็นการเปลือยกายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็เล่นกับคำนี้ด้วยกันแบบเหมือนเพลงมันก็จะเล่าว่า
เรื่อย
เหมือนเวลาเราได้อยู่กับคนที่เราแบบชอบ หรือว่าคนที่เรารักแล้วเราได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่
อืม
แล้วเราก็ได้อยู่กับเขาโดยที่แบบเราไม่ต้องมีกำแพงอะไรเราอยู่ด้วยกันแบบสบายใจอะไรเงี้ย
ใช่ไม่ต้องไม่ต้องคอยระวังระวังหน้าระวังหนังอะไรก็ก็
อืม หลังหลัง
หลัง
เออ
หลังลูกหลังลูก
ระวังหลังอะไรครับผมก็เลยเหมือนแบบเราแบบเราเป็นตัวเองได้เต็มที่เราเราจะแบบทำตัวยังไงก็ได้ไม่ต้องแคร์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
หลัง เออ ใช่ซึ่งเขาก็เห็นแบบเราทุกซอกทุกมุมเหมือนเรานูดอะไรเงี้ยเออครับผม
อ่าใช่ครับผมมันก็เป็นเหมือนแบบกิมมิกนิดๆหน่อย
พูดอย่างนี้คาดหวังเลยลูกเอ้ย
เนี่ย
คือแค่แค่ปล่อย
อ่านับบอกดูแบบว่าว่า
ครับครับ
แค่หน้าปกก็เออดูคาดหวังนะคะลูก
เออแซ่บอยู่เป็นไง
ครับครับ
เป็นยังไง
เดี๋ยวรอรอดูครับ
ๆเดี๋ยวรอดูครับผม
เออ มิวสิกวิดีโอจะนูดขนาดไหนกันเนี่ย
อะไรนะครับ
เอ่อ เอ็มวีใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วครับ
อ่า
ผมก็คือเดี๋ยวน่าจะได้ชมกันช่วงประมาณต้นธันวาอะไรเงี้ยครับ
อืม มันจะ
คือใน เอ็ม วี ต้องต้องแซ่บแค่ไหนคะเพราะว่าขนาด
เอ่อเอ่อนูดขนาด
อ่ะถามตรงๆเลยต้องถอดเสื้อไหม
ภาพโปรโมทเออ
เนี่ย
เนาะ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับรอรอรอดูรอดูรอดู
<laughs> รอดูดีกว่าครับผม ถ้าผมบอกไปตอนนี้เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์
เออ
อ่ะกลับมาที่ทำนองทำนองเพลงอีกที
อ่ะจังหวะ จังหวะ
<laughs> ครับ
หนึ่งครับเพลงนี้เพลงมันทำนองเป็นยังไงอะไรยังไง
เพลงด้วยเพลงนี้มันมีความ
มันก็เป็น new disco ป่ะ
อืม
ใช่ครับผม
มันจะมีความแบบฟังก์ความแบบจังหวะเด้งๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับมันจะเป็นดิสโก้ที่ที่มีกลิ่นของของฟังอยู่ด้วยครับผมก็เป็นก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้มันสนุกขึ้น
อืม อืม
ให้มันแบบเร็วขึ้นแล้วก็มีมีท่าเต้นที่แบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยก็เลยเลือกมาทางนี้ดีกว่าเพราะว่ามันก็เป็นทางที่เอาจริงๆพวกผมสองคนก็ชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็รู้รู้สึกว่าเอออยากอยากให้เพลงไทยมีแบบแนวแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ใช่ อืม
อย่างเจเจเองก็แต่งเนื้อร้องด้วย
นี่ด้วยอ่ะ
ครับ
รู้ว่า
อ่ะ
ครับ
ท่าเต้นแบบแบบไหน
อืมเพราะว่าแบบเพลงที่แล้วก็คือท่าเต้นฮิตมาก
ท่าเต้น มีท่าจำ
เออผมรู้สึกว่ามันมันมันด้วยความที่เราไม่อยากแบบทำทำเราอยากทำให้มันแตกต่างจากดีดีด้วยอะไรเงี้ยครับถ้าเต้นมันเลยจะมีความ unique มากขึ้น มีความแบบใช้เทคนิคมากขึ้น
ครับ
แล้วก็มากเต้นมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ ครับ
แสดงว่าเต้นตามยากขึ้นเหรอลูก
ผมว่า
เออเต้นยาก
มันก็มันก็มีท่อนที่จำครับผมเหมือนดีดีที่มันจะเป็นท่อนแบบนี้ฮะแต่ว่าในในในนูดเนี่ยก็จะมีท่อนจำเหมือนกัน
ใช่ใช่ อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอติดตาม
ใช่ครับ
นี่จะโชว์คืนนี้ตื่นเต้นไหม
ครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าอย่างอย่างที่เราพูดไปว่าแบบ เหมือนก่อนหน้านี้วิธีการปล่อยเพลงมันคือเราจะปล่อยเป็นแบบสตรีมมิ่งก่อนไม่
ใช่เอ็ม วี
เอ็ม วี lyrics อะไรเงี้ยครับ
ต่างๆไปก่อนแล้วสรุปค่อยค่อยค่อยมาโชว์ใช่
อืม ค่อยโชว์แต่ว่านี่คือการโชว์เปิดหัวเลยเราก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากครับผม
ใช่ครับ
ซ้อมมาซ้อมมาเยอะแล้วเนาะ
ก็เยอะมากครับเยอะมากครับ
เยอะมากครับผม
เดี๋ยวจะบอกแฟนๆบ้างเกี่ยวกับเพลงนี้ แล้วก็โชว์คืนนี้
ครับก็อยากให้ทุกคนเอ่อติดตามกันนะครับก็จะสามารถฟังสตรีมมิ่งได้นะครับวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ครับผมเวลาเที่ยงคืนเลยครับ
ใช่ครับ
อืม
ก็คือมันมันคือคืนวันที่ยี่สิบสองไปวันไปวันที่ยี่สิบสามเที่ยงเที่ยงคืนวันที่ยี่สิบสองวันที่ยี่สิบสามก็คือเหมือนว่าเราเราดูแฟนโทเปียจบเสร็จปุ๊บกลับบ้านไปก็คือฟังได้เลยครับผม
ครับ นิดหนึ่งไหม
ครับ
เจเพราะเพลงนี้เจยังเขียนเขียนท่อนแรปหรืออะไรอยู่ไหมฮะ
อ๋อใช่ใช่ครับก็คือผมจะมีส่วนในการเขียนท่อนแรปด้วยแล้วก็มีการปรับปรับเนื้อหรือว่าแบบใช้ให้มันเปลี่ยนมาเป็นคำของพวกเราด้วยอะไรเงี้ยก็คือจะมีวันที่แบบผมไปนั่งทำบ้านไอซ์ก็คือไอซ์ก็จะช่วยผมแบบ
ใช่ ใช่ครับ
ช่วยกันแก้นู่นแก้นี่ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ครับผม
คือคือแสดงเพลงนี้เรา brainstorm กันเลยสองคน
ใช่ครับผม
ใช่ครับก็คือก็คือจะเป็นพี่เจมนทนเป็นคนเขียนเนื้อทั้งหมดมาก่อนแล้วก็ผมก็จะเอามาเคาะเคาะอีกทีให้มันเป็นคำผมอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนท่อนแรปก็เป็นผมขึ้นโครงแล้วก็ไอซ์ก็มีส่วนช่วยด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่ะงั้นฝากอีกทีเนาะ
ครับ
สำหรับเพลงซิงเกิลนี้
ครับ
ครับผมก็อยากจะฝากด้วยนะครับผมเพลง Nude ครับผมก็สามารถฟังได้วันที่ ยี่สิบสาม นี้ครับผมสตรีมมิ่งทุกๆสตรีมมิ่งเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว เอ็ม วี ก็จะตามมาติดๆเลยครับก็อยากจะฝากเพลง
ครับ
Nude ไว้ด้วยครับผม
ฝากด้วยนะครับ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณค่ะโอ
ฝากด้วยครับ
เอาพี่เจอ่า
เค โอเคขอบคุณ
โอเค
ครับ
ค่ะเอาถ่ายรูปค่ะ
อ่า นิดนึง